สวัสดีนักเรียน นะทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกในรายวิชา การวิเคราะห์ รายงานทางการเงินด้วยโปรแกรมตารางงานนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของการวิเคราะห์อัตราส่วนนะคะทางการเงินด้วยโปรแกรมตารางงานนะคะ ทีนี้เรามาดูความหมายของการวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินกันก่อนนะคะการวิเคราะห์นะคะ อัตราส่วนทางการเงินก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะในงบการเงินนะคะ ในลักษณะของการแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของรายการ2รายการในงบการเงินนะคะโดยนำรายการหนึ่งนะคะไปหารอีกรายการหนึ่งอาจจะใช้ข้อมูลจากข้อมูลเดียวก็คือในงบแสดงฐานะการเงินอย่างเดียวหรืออาจจะใช้ได้ทั้งสองงบนะคะทั้งงบกำไรขาดทุนและงบแสดงฐานะเลยก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะวิเคราะห์ในรูปแบบไหนนะคะ ลักษณะของการวิเคราะห์นะคะเราจะทำการวิเคราะห์นะคะให้อยู่ในรูปของร้อยละนะคะอัตราส่วนนะคะหรือว่าสัดส่วนนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อ อัตราส่วนหรือร้อยละที่แสดงนะคะมันจะแสดงถึง ความสัมพันธ์ในรูปแบบของงบเดียวกัน กับอัตราส่วนที่แสดงถึงความสัมพันธ์ของรายการต่างๆในงบการเงินนะคะอันนี้ลักษณะของการวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงิน ทีนี้เรามาดูต่อนะคะ การวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินนะคะสามารถจะทำได้4ประเภทนะคะก็คือนะคะ1นะคะอัตราส่วนแสดงสภาพคล่องนะคะอัตราส่วนแสดงสภาพเสี่ยงอัตราส่วนแสดงประสิทธิภาพในการหากำไรและก็อัตราส่วนแสดงประสิทธิภาพในการดำเนินงานนะคะซึ่งทั้ง4ประเภทนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะจัดทำอย่างไรในลักษณะของโปรแกรมตารางงานนะทีนี้มาดู การเปรียบเทียบอัตราส่วนทางการเงินนะคะ ก็มีวิธีการนะคะก็คือเปรียบเทียบนะคะภายในกิจการนะคะภายในกิจการเองระหว่างปี11กับอีกปี11ก็ได้นะคะเช่นปี 2560 เปรียบเทียบกับปี 2561 นะคะอัตราส่วนเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ อาจจะมีการวิเคราะห์เสร็จแล้วเอาไปเปรียบเทียบกับอัตราส่วนมาตรฐานนะคะหรือที่เขาเรียกว่าอัตราส่วนเฉลี่ยของอุตสาหกรรมนะคะในลักษณะของ ประเภทอุตสาหกรรมกลุ่มเดียวกันประเภทเดียวกันนะคะลักษณะธุรกิจคล้ายๆกันนะคะแล้วก็อีกวิธีการหนึ่งก็คือเอาไปเปรียบเทียบกับบริษัทอื่นนะคะที่อาจจะมีรูปแบบของ การดำเนินธุรกิจรูปแบบคล้ายๆกันนะคะ กับคู่แข่งลักษณะอย่างนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้การวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินด้วยโปรแกรมตารางงานนะคะ อันนี้ครูก็พูด ทุกคลิปนะคะที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะจัดทำมันได้นะคะ เราต้องมาออกแบบก่อนรูปแบบของการวิเคราะห์นะคะ ข้อมูลที่เราจะใช้เนี่ยเหมาะ กับรูปแบบไหนนะคะ เราก็เอาข้อมูลมาจัดเรียงนะคะ ให้เหมาะสมกับการวิเคราะห์ของเรานะคะ เราก็เลือกรูปแบบของการ วิเคราะห์นะคะ คุณจะใช้รูปแบบไหน ตอนนี้เราจะใช้ในรูปแบบของอัตราส่วนนะคะ อัตราส่วน เครื่องมือของเราจะเป็นอัตราส่วนแล้วนะคะ แบบ 4 ประเภทนะคะ วิธีการคำนวณนะคะ อันนี้เราก็ใช้โปรแกรมตารางงานโดยอาศัยสูตรนะคะในการคำนวณนะคะ อาจจะมีทั้งแบบที่เป็น formula แล้วก็แบบที่เป็นฟังก์ชันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการแปลความนะคะ ทีนี้โจทย์ตัวอย่างนะคะ ครูได้แนบให้หนูในใบงานนะคะ ในใบงานที่มอบหมายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ แล้วก็เอาข้อมูลมาจัดทำนะคะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะพาหนูเข้าไปดูว่าแล้วลักษณะของการจัดทำจะทำอย่างไรนะ เข้ามาที่โปรแกรมตารางงานนะคะ ข้อมูลของหนูนะคะในท้ายคลิปนะคะ ครูจะให้ข้อมูลมาเกี่ยวกับโจทย์นะคะ สงครามสมุทรนะคะ มีนะคะเกี่ยวกับงบกำไรขาดทุนที่แนบไฟล์ไปให้นะคะ เป็นงบกำไรขาดทุนกับงบแสดงฐานะนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราสร้างชีตนะคะ แยกเป็น นะคะ แยกข้อมูลเป็นส่วนๆนะคะ ส่วนที่เป็นงบกำไรขาดทุนนะคะ เราก็จะแบ่งเป็นงบกำไรขาดทุนนะคะ มีข้อมูลมาให้หนูนะคะ เป็นข้อมูลแบบ 2 ปีนะคะ ครูก็ออกแบบรูปแบบตรงนี้มานะคะ เดี๋ยวเราดูเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วเดี๋ยวเอาไปปรับใช้ เป็นปี 61 กับปี 60 นะคะ จากนั้นนะคะ ครูก็สร้างชีตถัดมานะคะ เป็นงบแสดงฐานะ นะคะ ในงบแสดงฐานะ อันนี้ก็จะมีข้อมูล 2 ปีเหมือนกันนะคะ แสดงข้อมูล 2 ปี นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เรียบเรียงมานะคะ ตรงนี้ครูมีข้อมูลไว้ให้นะคะ ทีนี้ในส่วนของส่วนประกอบนะคะ ตรงนี้ส่วนประกอบทำมาเพื่ออะไรนะคะ อันนี้แล้วแต่ใครจะออกแบบนะคะ มันจะมีบางสูตรอัตราส่วนนะคะ ที่เกี่ยวกับอัตราส่วนที่หนูจะต้องไปหาข้อมูลก่อน เพื่อจะเอามากำหนดในสูตร ครูก็จะมีการเก็บข้อมูลตรงนี้ อย่างเช่นวิเคราะห์เกี่ยวกับ สินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูงนะคะ เราจะใช้ข้อมูลในส่วนไหนบ้างนะคะ อันนี้ครูก็จะใช้แค่ สี่บัญชีนะคะ ก็คือบัญชีเงินสด เงินฝากนะคะ เงินลงทุนชั่วคราว แล้วก็ลูกหนี้นะคะ ครูต้องเอาผลรวมนะคะ ครูก็ต้องไปเก็บข้อมูลมาทั้ง2ปี ก็คือแยกไฟล์นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะต้องไปดำเนินการนะคะ อันไหนที่มันเป็นส่วนประกอบที่จะเอาไปใช้ในคำนวณอัตราส่วนนะคะ ก็ให้แยกเป็นอีกหนึ่งชีตนะคะ ทีนี้ในส่วนนี้ก็จะเป็นตารางวิเคราะห์นะคะ ตารางวิเคราะห์ครูก็จะสร้างชีตขึ้นมาอีกหนึ่งนะคะ ในส่วนขององค์ประกอบของตารางนะคะ ประเภทของการวิเคราะห์เราจะวิเคราะห์ทั้งหมดนะคะ ก็คือ 4 ประเภทนะคะ 4 ประเภทตามหัวข้อนี้เลย นะ 4 ประเภทนี้ก็คืออัตรา ส่วนแสดงสภาพคล่อง สภาพเสี่ยง ประสิทธิภาพในการหากำไรนะคะ ประสิทธิภาพในการดำเนินงาน ซึ่งหนูจะต้อง ทำตารางนะคะ อันนี้ครูทำไว้ให้แค่ตัวอย่างแค่1ตารางก็คือสภาพคล่องนะคะ เดี๋ยวหนูก็ไปทำสภาพเสี่ยงนะคะ ในช่องอัตราส่วนมาจากไหน ตรงนี้นะคะ อัตราส่วนในการคำนวณนะคะ ในหนังสือประกอบการเรียนของหนูจะมีอยู่ให้นะคะ น่าจะอยู่ในหน่วยที่ 4 นะคะ เรื่องของการวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินนะคะ มันจะแบ่งออกเป็น 4 เรื่องนะคะ หนูทำฟอร์มตารางนี้นะคะ แล้วก็ให้หนูใส่สูตรในการคำนวณออกมานะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ ไปอิงข้อมูลนะคะ ในช่องปีนะคะ ตรงนี้จะเป็นผลของการวิเคราะห์แล้วนะคะ เราจะ วิเคราะห์ตามสูตรที่เราได้ อย่างตัวอย่างเช่น อัตราส่วนทุนหมุนเวียนมาจากไหน อัตราส่วนทุนหมุนเวียนของครูก็ได้มาจากสินทรัพย์หมุนเวียนหารด้วยหนี้สินหมุนเวียน หนี้สินนะคะ หนี้สินหมุนเวียนนะคะ ครูก็ตั้งสูตรเลย สินทรัพย์หมุนเวียนนะคะ ครูก็เท่ากับนะคะ แล้วก็สินทรัพย์หมุนเวียนจะอยู่ในงบแสดงฐานะการเงิน นะคะ ครูก็ใช้ ข้อมูลในงบแสดงฐานะการเงินนะคะ สินทรัพย์หมุนเวียนหารด้วยหนี้สินหมุนเวียน หนูดูข้อมูลด้วยนะคะ เอาข้อมูลมาให้ถูกนะคะ หารด้วยหนี้สินหมุนเวียนนะคะ จากตรงนี้ปุ๊บผลลัพธ์ที่ออกมาได้ก็คือ นะคะ อัตราส่วนที่ 11.73 นะคะ อันนี้ของปี 61 ดูปีด้วยนะคะ อย่าไปดึงปีผิดมานะคะ ผลการวิเคราะห์จะผิดนะคะ ทีนี้ครูใส่ราวในสูตรด้วย อย่าลืมราวครูนะคะ ราวตรงนี้จะเอาทศนิยมแค่2ตำแหน่งนะคะ จะมีความเที่ยงมากกว่าที่ไม่ใส่นะคะ ตรงนี้ไม่ยากค่ะ หนูก็ไปดู วิธีการหาอัตราส่วนของแต่ละตัวมาใส่นะคะ อย่างอัตราส่วนทุนหมุนเวียนอย่างถึงแก่นนะคะ อันนี้ครูใช้ความเสี่ยงสภาพคล่องสูงหารด้วยหนี้สินนะคะ ซึ่งในงบเนี่ยมันไม่ได้แสดงตัวไหนสูงไม่สูงนะคะ แต่เราสามารถจำแนกได้นะคะ โดยการเอาไปแยกส่วนประกอบตรงนี้นะคะ ที่ครูทำให้ดูแล้วนะคะ ตรงนี้คือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสภาพคล่องสูง ครูก็ใช้ข้อมูลในส่วนนี้นะคะ แล้วก็ไปหารด้วยอะไรคะ หารด้วยหนี้สินหมุนเวียนในงบแสดงฐานะ นะคะ ทีนี้ข้อมูลครูให้หนูไปไม่ครบนะคะ อย่างตรงนี้มีพื้นที่ว่างนะคะ นั่นหมายความว่าหนูต้องไปหาข้อมูลมาใส่นะคะ มันอยู่ในรายละเอียดประกอบไหมนะคะ ครูมีให้แต่ของหนู ก็ไปหาใส่มาให้ครบนะคะ ใส่มาให้ครบอย่างสมมุติว่าตรงนี้ครูหาได้แล้วนะคะครูก็ได้ยอดมานะคะ อาจจะใช้วิธีการลิงก์ชีตลิงก์เซลล์ลิงก์อะไรก็สามารถจัดการได้เลยนะคะ แล้วก็ตรง